สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านของอาจารย์ยอดนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาตัวเลขของอาจารย์ยอดก็เข้านะคะให้สามศูนย์ก็เข้าสามศูนย์ล่างนะคะท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะวิ่งก็ให้สามกับศูนย์นะคะก็เข้าเต็มๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตามตัวเลขของอาจารย์ยอดกันนะคะก็ คงจะโชคดีไปกับอาจารย์ยอดนะคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้ก็จะนำเงินมามอบให้อาจารย์ยอดนะคะก็มีคุณพี่ที่โชคดีอยู่ท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็โอนเงินผ่านแอดนะคะจำนวนสองร้อยบาทนะคะวันนี้ก็จะเอามามอบให้อาจารย์ยอดนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดพร้อมกันนะคะเนี่ยนะคะอาจารย์ก็นั่งรออยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ยอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับทางผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห ค่ะวันนี้ก็จะ
ทางสมาชิก
มาตามตัวเลขต่อค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็แม่นมากค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะงวดที่ผ่านมาแม่นมากค่ะก็เข้าสามศูนย์เนาะ
ครับ ครับครับ
ค่ะก็มี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่โชคดีไปกับตัวเลขของอาจารย์ค่ะโอนเงินผ่านแอดสองร้อยบาทค่ะอาจารย์
ครับครับครับ
ค่ะวันนี้ก็มอบให้อาจารย์แล้วก็
เราดีแล้วครับโชคดีครับ
แอดมอบให้อาจารย์สองร้อยบาทเนาะเป็นค่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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  ครับครับไม่ว่าอะไรครับครับ
ค่ะมอบให้อาจารย์ก่อนเลยค่ะอาจารย์
ครับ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 
ค่ะ วันนี้ก็นำมามอบให้แล้วนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวงวดนี้ก็จะตามต่อนะอาจารย์เนาะ
ครับ ตามต่อครับ
ค่ะ
งวดนี้ตามต่อครับนี่
อ๋อได้แล้วเนาะอาจารย์
ครับดูได้ได้เลยครับนี่ คืองวดนี้
อ๋อ ค่ะ
เคยทำแต่วันที่สิบหกแต่วันที่สิบเจ็ดเลยเลขมันเยอะหน่อย
อ๋อ
ครับก็ตัดก็ไม่กล้าตัดครับพองวดนี้ขอให้พี่น้องช่วยเลือก
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆก่อนนะนี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขอ๋อ
ช่วยดูเอา นั่นนะ ว่ามันเป็นยังไงครับ
เพราะว่างวดนี้ออกวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ออกวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
เลขนี้เคยทำสิบหกตลอดครับ
อ๋อ นี่นะคะ
มันวันที่สิบเจ็ดกลัวมันจะเคลื่อนกันเลขก็เลยมันก็เยอะหน่อยหนึ่งมันประมาณสิบสามเลข
อ๋อ
ก็ตัวเด่นก็ประมาณเท่าไรสี่ห้าเลขดูเอาเองสีแดงๆห้าชุด
อ๋อ ห้าชุดเนาะ ค่ะ
ครับ วิ่งหกกับเก้า
ค่ะวิ่งหกกับเก้างวดนี้เนาะเพราะว่างวดก่อนวิ่งสามกับศูนย์เนาะ
ครับ ครับครับ
ก็เข้าสองตัวล่างเลยค่ะอาจารย์แม่นมากค่ะ
ครับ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 
โอ้อาจารย์ก็สุดยอดไปเลยค่ะอาจารย์แม่นจริงๆค่ะ
<laughs>
เอฟ ซี ชอบค่ะทำแม่นค่ะ
ครับ ครับก็อย่านำกันเล่นเยอะนะเด้อเล่นพอตะหอมปากหอมคอ
อ๋อเล่นพอได้ลุ้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็หวยหมู่นี้ก็ทำได้ตลอดปีไปเรื่อยๆแหละครับผมก็ทำไปเรื่อยๆผิดถูกบ้างอะไรบ้างก็ถูกบ้างผิดบ้างก็ยังว่าแหละคือทำหาครับ
ค่ะ อ๋อก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละอาจารย์ค่ะ
เป็นเรื่องปกติครับถ้างวดไหนที่ว่ามันได้เจ๋งๆหรืออะไรขอให้ท่านโทรมาถามผมได้เลยครับ
อ๋อค่ะ
แต่งวดนี้มันยังยังยังฝันไม่ค่อยดีฝันว่าเขาเอาทุเรียนมาให้
อ๋อค่ะ
มาขายให้แหละหนึ่งลูก
อ๋อ
ถ้าว่า ถ้าเป็นคนชื่อทุชื่ออะไรอย่างนี้ก็ถูกอยู่
ทุเรียนถ้าภาษาทางบ้านก็แปลว่าถูกเนาะ
ทุ ถูกอยู่แต่คนเอามาให้มันชื่อ อะไร
ชื่ออะไร
ชื่อตายังสงสัยมันอาจจะยังไม่ถูกอย่างนี้นะอาจจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> นั่นแหละคือมันสองจิตสองใจ
โอ้อย่าไปคิดแบบนั้นนะอาจารย์
มันไม่ใช่กลัวจะผิดกลัวจะผิด
ไอ้อย่างอ่ะเขาเขาเอาทุเรียนมาขายให้เลยว่าไม่ถูกอีก
อ๋อ ทุเรียนก็ถูกเนาะป้าเนาะ
อ้าวทุเรียนก็ถูกเลยเอง
โอ้เนาะ
เขาเอาทุเรียนมาให้เลยว่า
จากแล้วก็ให้พี่น้องเขาเลือกเอาเองก็ไม่อยากจะยุแยให้พี่น้องเล่นคือเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับไม่อยากให้พี่น้องนี่เสียเงินเสียทองก็ เพราะไอ้นี่อย่างนี้นะ
จ้า
พูดอันจริงเคยทำมาปีหนึ่งผิด ประมาณสองงวดหรืออะไรนี่แหละครับผมเคยเคยสังเกตสังเกตดูมา
นั่นเลข
ปีแล้วก็ผิด
อ๋อ
เออแต่เลขตัดมันน้อยอัน
ประมาณสองงวดครับ
ค่ะ
นี้ตัดน้อย
นั่นแหละแต่มันก็กลับมันคือว่า ถ้าจะให้ถูกล้านเปอร์เซ็นต์กับสามสิบเลขบ้างสามสิบสามบ้าง สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบ ยี่สิบเก้าครับ คือว่านี่ล้านเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้ตัด
อ๋อ
คือ พูดผมไม่ให้เปอร์เซ็นต์ดอกงวดนี่คือไม่ให้เพราะอะไรเพราะว่ามันมันออกวันที่สิบเจ็ดให้ไม่ได้
อ๋อ
มันจะเสียผมเพราะผมก็อยู่กับพี่น้องไปอีกนานคนที่ซื่อสัตย์หรือคนที่มีน้ำใจต่อผมผมก็จะให้ท่านไปเรื่อยๆครับผมก็ให้ไปเรื่อยๆแหละครับ
ค่ะ
ครับถ้าอยากได้ตัวเดียวก็ลองโทรมาถามดูดูนั่นแหละอาจจะตัดสินใจได้ใกล้ๆจะออกนี่นะ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดจะมาหาอีกรอบนะคะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่มาหาอีกนั่นแหละคือว่าตัวไหน
อาจารย์จะได้ฟันธงตัวเลขให้เนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้มันยังไม่ฝันเลยมันยังไม่ฝันไม่ค่อยดี
ค่ะ อ๋อต้องรอให้ฝันโค้งสุดท้ายอีกเนาะ
นั่นแหละครับเพราะมันจะเหยียบมันทำเสร็จมันจะมาเหยียบหรือจะมีคนมาตะโกนบอกอะไรเหมือนงวดแล้วสามศูนย์สามศูนย์ก็ตามขึ้นรถมา
อ๋อ โอ
พูดกับคน้หัวลุกนะ
คืองวดงวดที่ผ่านมาฝันฝันโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้ไม่ฝันมันได้ยินเลยได้ยินได้ยินเสียงนั่นแหละได้ยินเสียงเขาพูดมาแต่ไม่ไม่เห็น้ตัวคน
โอ้ได้ยินจริงๆใช่ไหมคะ โอ เขาเขาพูดมาว่าสามศูนย์สามศูนย์
สามศูนย์สามศูนย์
โอ้อาจารย์เนาะ
ก็คิดว่ามันไม่ออกดอกสามศูนย์คิดว่าออกสามเก้าอย่างงี้นะเออ
วันนั้นอาจารย์ก็ขับรถผ่านหน้าบ้านเลยแอดก็ว่าจะเรียกถ่ายคลิปนั่นแหละจ้ะอาจารย์ก็เลยคอยแล้วไม่เจออาจารย์ช่วงกลับเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับครับ ครับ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 อ้าว
ค่ะเดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะอาจารย์
ครับอ้าวทวนสิบสามคู่
ค่ะ
บ้างครับ ถ้าอาจารย์ไหนเก่งๆก็ช่วยตัดผมด้วยครับ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขของอาจารย์ยอดแม่นๆนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ตัวเด่นคือ หกศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ เก้าห้า นะคะ
อืม
ตัวรองจะมี สองแปด
ครับ
สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่สาม สี่ห้า แปดสี่ เจ็ดสาม แล้วก็ สามแปด นะคะ
ครับ
ถ้าวิ่งก็ให้วิ่ง หก กับ เก้า นะคะถ้าวิ่งนะคะ
หกกับเก้างวดนี้ครับงวดแล้วก็อ่ะ
หกกับเก้า เนาะ เพราะว่างวดก่อนให้วิ่ง
นั่นนะหก
สาม กับ ศูนย์ก็เข้าเต็มๆเลยเนาะ
สามกับศูนย์ ครับ
งวดก่อนโน้นที่
ก็นู่นสองกับเก้า
สองกับ เก้า ก็เข้า
ก็เข้า
เก้าสอง เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
โอ้งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ
อันนี้อาจจะแยก
ท่านผู้ชม ค่ะ นี่นะคะ
อืม
เบอร์โทรของอาจารย์นะคะสำหรับ
ก็ให้พี่เออ
เอฟ ซี ท่านใดที่โชคดีแล้วอยากจะมีน้ำใจแบ่งปัน
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ยอดก็สามารถโทรหาอาจารย์ได้นะคะ
ครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เป็นเบอร์โทรของอาจารย์ยอดนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชม
ครับครับครับบางที
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวงวดนี้โค้งสุดท้ายแอดจะมาตามให้อีกรอบนะคะ เผื่อว่าอาจารย์จะฝันดีอีก หรือว่า
ครับครับ
จะให้อาจารย์ฟันธงตัวเลขให้อีกรอบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 
ค่ะ
ตามธรรมดามันไม่เคยเยอะนะแต่อันนี้ฟันไม่ได้มันคือมันอยู่ตัวเดียวแหละแต่ไม่กล้าฟันคือมันต้องฝันไปอีกก่อนอยู่ตัวเดียวอยู่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ งวดก่อนก็เข้าตัวเน้นเนาะอาจารย์เน้นให้สามศูนย์
นั่นนะใช่ใช่
สองห้า
ใช่
แล้วก็สามเก้าเนาะ
ใช่ใช่
ก็เข้าสามศูนย์เนาะอาจารย์
ใช่
ตัวเน้นงวดนี้ก็มีห้าชุดเนาะ
ใช่
หกศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นะคะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ เพราะว่า
ครับครับ
เลขของอาจารย์ยอดก็แม่นมากนะคะ ก็โดยเฉพาะเลขวิ่งก็เข้ามาสองงวดติดแล้วนะคะ
ครับในใน
งวดนี้ให้หกกับเก้านะคะ
ครับ ในช่วงปีใหม่ก็เข้ามาอีกก็นับไปด้วยว่าผิดกี่งวดถูกกี่งวด
อ๋อ ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชม ก็ได้ เขียนว่าเออเลขอาจารย์นี่ถูกกี่งวดกี่งวดปีหนึ่งผิดกี่งวดอย่างนี้นะ
ค่ะอาจารย์โอเค
แต่ก่อนก็เคยทำมามันก็ผิด
อ่ะเยอะ ได้จบกับบ้านเอออาจารย์
นั่นนะ
งวดนี้ก็
อืม
มั่นใจไหมคะอาจารย์
มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจอยู่เนาะก็ถือว่าฝันดีด้วยเนาะ
ครับแต่แต่ยังไม่ให้เปอร์เซ็นต์เพราะมันยังอยู่หลายวันอยู่นั่นนะ
อ๋อยังหลายวันเนาะวันนี้วันที่เจ็ดเนาะอาจารย์
นั่นนะ ครับวันที่เจ็ดเพราะว่าจะต้องฝันไปอีก
อุ้ยน่าเสียดายที่ไม่ได้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์ที่ว่าได้ยินเสียงคนมาบอกเนาะ
ครับ <laughs> ครับ ใช่ นะโอ้ได้ยินก็อยู่เฉยๆนั่งเฉยๆเพราะว่ามันชินแล้วของมันนี่นะไม่ใช่อะไรหรอกคือเคยชินไม่รู้เสียงอะไรไม่รู้นะอืม
ค่ะ
ไม่รู้เสียงเสียเสียงมันมันดังมาตามลมได้ยินในหูมันแว่วบ่หูแว่วหูอะไรบ่ก็คิดไปงั้นนะ
ก็ หรือว่าอาจารย์มีมีมีลูกกุมารไหมคะอาจารย์
ไม่มีไม่เคยมีอะไรเลยคือมีแต่
อ๋อไม่เคยมี
นั่นแหละไม่เคยเล่นอะไรของเขิงอะไรก็ไม่เคยมีคือ
อ๋อ แต่ถ้าถ้าตัวเลขจะถูกก็จะมีอะไรมา
นั่น ใช่ใช่ใช่มันจะมีมาบอกมาเหยียบมาเตือนถ้าจะผิดอย่างนี้ก็
มาบอกมาเตือนล่วงหน้าเนาะ อ๋อ
ถ้าผิดก็รู้ว่าผิดทำไม่เห็น
อ๋อ
ถึงบอกว่าเลขงวดนี้ผิดเด้อไม่ต้องนี่ก็คือผิดจริงๆ
อ๋อค่ะ
ถ้าเลขงวดนี้ถูกก็คือถูกก็แค่นั้นแหละครับก็รู้ตัดสินใจ
ค่ะก็ต้องรอโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่อืม
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็จะฟันธงตัวเลขให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ อืม
งวดนี้แอดจะไม่ให้พลาดอีกแล้วนะคะก็ราววันที่อะไรคะอาจารย์ให้แอดมาวัน
ครับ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  ครับ ก็ใกล้ๆไปเถอะครับดีที่สุดแล้วครับก็อย่าไปเล่นกันเยอะนะครับ
อ๋อ ก็ราวสิบห้าสิบหกเนาะอาจารย์เนาะราววันที่สิบห้าสิบหก
ครับครับครับ สิบห้าสิบหกคือวันที่สิบห้าสิบหกแหละฟันธงผิดถูกก็ไม่รู้จะว่ายังไงได้อยู่ดอกตัวเดียวแต่ไม่รู้ผิดหรือถูกแค่นั้นแหละเพราะมันตัวเดียวมันอันตรายไม่ใช่พี่น้องจะเสียเงินครับ
อ๋อค่ะ ค่ะอาจารย์ อ๋อ จ้า
ก็เล่นแค่เบาๆก็อย่าไปเล่นกันฉันว่า หมดไหนหมดเออใช่ใช่พอได้รุ่นได้อะไรโอ้มันไม่หมดง่ายหรอกครับผมก็จะทำให้ท่านทุกงวดอย่างนี้เนี่ย
ค่ะเล่นพอได้ลุ้นเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเรื่องตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับครับครับมันไม่เก่งไม่มีใครจะเก่งอะไรหนักหนาหรอกครับเพราะทำหาเนาะก็ทุกคนนั่นแหละคือทำหา
<laughs> ก็ถือว่าแม่นค่ะอาจารย์โอ้ยสุดยอดไปเลยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ก็ทำหาอ่าก็เคยทำมาหลายปีแล้วก็ ก็มันก็เข้ามาเรื่อยๆเข้าบ้างผิดบ้างอย่างว่าแหละคือได้ได้มากกว่าได้มากกว่าผิดงี้นะดูดูเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็งวดนี้ก็อยากจะให้อาจารย์อวยพรให้
ครับ
เอฟซี
คร
หน่อยค่ะอาจารย์
ั บขอให้เอฟ ซี นี่ครับได้ถูก ให้ร่ำรวยขอให้ เอฟ ซี ฝันยังไงก็ขอให้บอกผมด้วยครับฝันดีอะไรดีก็ช่วย
<laughs>
ที่ผู้ชมท่านผู้ชมเออได้หวยไปนี่เอ๊ะฝันดีก็ผมก็จะได้ภูมิใจผมจะได้ช่วยท่านทำให้ท่านทุกงวดทุกงวดผมไม่หวงหรอกครับไอ้เรื่องเลขหวยอะไรนี่ครับคือมันเป็นการพนันเฉยๆครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็มันเป็นอย่างนี้แหละครับคือของการพนันก็ได้เขาได้เราได้เขาได้เราแหละครับ
ค่ะอาจารย์
ครับครับครับ
ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ครับ
ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับ